ข้างๆตลาดก็จะมีวินมอไซค์ด้วยนะครับผม ตลาดนี้น่ามาเดินนะฮะ ข้าวก็ดูน่ากินนะครับ ดูแต่ละร้านนะครับ ของกินนะครับ น่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็คือแบบว่าถ้าใครทำงานอยู่แล้วเลิกงานเนี่ยก็ขากลับก็แวะมาซื้ออะไรกลับไปกินที่บ้านได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ตลาดเจ้าพระยานะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมาทางฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับผมก็จะมาจากถนนราชพฤกษ์นะครับ ฝั่งทางทิศตะวันตกนี่ก็จะไป ในอำเภอบางเลนนะครับผมไปบางกรวยไทรน้อยได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหน้าตลาดนะฮะ ด้านหน้าตลาดฝั่งข้างๆตลาดก็จะมีวินมอไซค์ด้วยนะครับผม ใครอยากไปไหนมาไหนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่วินมอไซค์พาไปได้นะฮะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าของตลาดนะครับผม ซึ่งผมก็จอดรถไว้ฝั่งทางนี้นะฮะ อยู่ริมถนน แล้วก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีของกินเยอะแยะเลยนะครับผม ขนมจีบนะฮะ ฝั่งนี้คือเป็นตลาดนะครับผม ของกินเยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ค่อยมาดูว่าจะกินอะไรดี ทุกคนครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสามนะครับ บ่ายสามเก้านาที ก็พาทุกคนมาเดินดูนะครับผม ชมบรรยากาศ ท่ามกลางตลาดนะครับ ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับทุกคนครับ ที่เห็นนะครับ ที่นี่ก็จะมีแบบเป็นข้าวราดแกง เป็น ข้าวที่ ซื้อกลับไปกินที่บ้านได้ด้วยนะครับ ก็มีของหวาน ก็คือของหวานของคาวนั้นมีหมดเลยนะฮะ เนี่ยผมว่าจริงๆตลาดนี้น่ามาเดินนะฮะ มีขนมของฝากด้วยนะครับผม ในช่องทางที่เดินก็ จะ กว้างพอสมควรนะฮะ เดินสวนทางกันได้ ไม่แออัดจนเกินไปนะครับผม ร้านแต่ละร้านก็ดูแบบ วางของขาย วางสินค้าเป็นดูเป็นระเบียบนะฮะ กับข้าวก็ดูน่ากินนะครับ ครับ ถัดเข้ามาโซนด้านในสุดนะครับ ก็จะเป็น ของสดนะครับ เป็นอาหารของสด มีผักสวนครัวนะครับผม คือตลาดนี้ผมเองก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับ พอดีว่าไปเปิดเจอใน อินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็เป็นทาง กลับบ้านคือสามารถแวะได้นะครับ ตอนที่เลิกงานมาก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะครับ บรรยากาศมาชมบรรยากาศในตลาดนะครับ เนื่องจากโซนที่ ผมพาทุกคนเดินมาดูนะครับ ก็จะอยู่ใต้หลังคาหมดเลยนะครับผมก็คือไม่ต้องห่วงว่าฝนตกนี่จะเปียกไม่เปียกนะฮะ ตลาดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับผม ตำบล บางเลน อำเภอบางใหญ่นะครับ จังหวัดนนทบุรี ถ้าเกิดว่าใครมานะครับ ก็ จริงๆก็ถือว่าเป็นอีก ตลาดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเดินชมนะครับ มาเดินช็อป ดูแต่ละร้านนะครับ ของกินนะครับ น่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นตลาดที่ไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่นะครับผม วางข้าวของวางของขายนะครับ เป็นระเบียบนะฮะ ฝั่งนี้มี ดอกไม้ด้วยนะครับทุกคนครับ หลังจากที่เราเดินดูไปแล้วรอบนึงนะครับ ดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ก็ปรากฏว่ามีหลายอย่างนะครับที่ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่รู้สึกว่าที่ตลาดนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีที่นั่งกินข้าวนะครับผม ก็คือถ้าใครซื้อนะครับ ก็ เอาไปกินที่บ้านนะฮะเอาไปกินที่พักได้ เนี่ยฝั่งนี้เป็นของสดครับทุกคนครับ ฝั่งนี้เป็นของสด ก็มีผักสวนครัวด้วยนะครับ
ตั้งแต่กินมาเมื่อวานนะกินหมด
ครับ แล้วก็ของ ครับ โทษนะครับ ตลาดนี้เปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
อ๋อ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณเที่ยงครับถึงเย็นหน่อย
ถึงเย็นๆหน่อยประมาณ2 ทุ่มนี้ได้ไหมอ๋อ ขอบคุณครับ ก็นะฮะ ประมาณเที่ยงถึง ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับทุกคนฮะ ก็คือแบบว่าถ้าใครทำงานอยู่แล้วเลิกงานเนี้ยก็ขากลับก็แวะมาซื้ออะไรกลับไปกินที่บ้านได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราได้ขนมหวานนะครับผม ตอนแรกว่าจะซื้อกับข้าวไปกินที่บ้านนะครับ แต่ดูเวลาแล้วตอนนี้เพิ่งจะ บ่าย 3:20 นาทีนะครับ บวกกับอากาศร้อนๆก็ถ้าซื้อไปตอนนี้ เกรงว่าจะเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาดูอะไรที่ตลาดแถวบ้านนะครับผม โอเคบรรยากาศที่ตลาดเจ้าพระยาในตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในช่วงเวลาบ่าย 3เศษๆนะครับ คนก็จะ มีมาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันนะครับผม ขอบคุณ ทุกคนที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับผม มาดูกันว่า คลิปหน้าเราจะพากันไปไหนนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ได้ของกินละ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย